สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่เรานำมาเสนอให้ท่านได้ชมในทุกๆวันที่ช่อง YouTube นี้นะครับ วันนี้เราขอนำเสนอ Porsche Cayenne Coupe ตัว Lightweight Package ปี สองพันยี่สิบ รถออกจากโชว์รูม Setpoint ป้ายแดง เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่น กิโล เซอร์วิสล่าสุดที่ siam เก้าหนึ่งหนึ่ง บุ๊คเซอร์วิสครบกุญแจ สอง ดอก ราคาพิเศษอยู่ที่ ห้าจุดเก้าเก้า ล้านบาท ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดสามารถถ่ายวิดีโอส่งให้ดูเพื่อประกอบการตัดสินใจได้ เพื่อความรวดเร็วในการบริการแคปรูปรถทักไลน์มานะครับ เพราะรถเราสวยและขายออกเร็วมากทุกคัน รับซื้อรับเทิร์นขายรถมือสองเกรดพรีเมียมทั่วประเทศมีบริการจัดส่ง เราช่วยเหลือเตรียมความพร้อมก่อนจัดไฟแนนซ์จากสถาบันการเงินชั้นนำทั่วไทย การันตีรถสวยเกรดเอคุณภาพดีทุกคัน พิเศษสุดสำหรับลูกค้ามีบัตรเครดิตเปิดใช้มาแล้ว หนึ่ง ปี รายรับเกินสองเท่าของค่างวดรับรถภายใน หนึ่ง ชั่วโมง เอกสารในการจัดไฟแนนซ์ หนึ่ง บัตรประชาชน สอง ทะเบียนบ้าน สาม รายการเดินบัญชีย้อนหลัง หก เดือน สี่ สลิปเงินเดือนหรือใบรับรองเงินเดือน หมายเหตุนะครับ ออกรถได้ทุกอาชีพเพียงแค่อาชีพสุจริตและตรวจสอบได้ สนใจติดต่อ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก สาม เก้า เก้า หรือ ศูนย์ หก สาม เก้า สี่ สาม ห้า หนึ่ง สอง เจ็ด แอดไลน์ ไอ ดี แอท ห้าสิบสาม มอเตอร์ มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ เพื่อนัดหมายดูรถได้รับทันที่เข้าสาขา ท่านใดที่มีรถไม่ได้ใช้นะครับ เรารับซื้อรถบ้านเข้าเต็นท์ทั่วไทย ทั้งกรุงเทพปริมณฑลจบให้ภายใน หนึ่ง วันด้วยเงินสดนะครับ ต่างจังหวัดนัดได้จบภายใน สอง วันจ่ายเงินสดทันที หากผ่อนอยู่เราปิดไฟแนนซ์ให้ รถยิ่งสวยยิ่งได้ราคารับรถถึงบ้าน รับซื้อแล้วไม่ต่ำกว่าพันคัน ด้วยทีมงานมืออาชีพ ส่งข้อมูลรถมาประเมินราคาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ห้าสิบสาม มอเตอร์ แล้วพบกันใหม่ในคันต่อไปครับ